เอ้ยตัวหเลยเ็นี้ติ้งใหญ่ติ้งใหญ่ไม่มีคงเอาน่ยเอาใหญ่เอาหินเอาหินไม่ได้ที่ไหนอะแไหนไม่ได้เอาหินหิน

การสนักสนุนจักการสนับนะครับได้ได้ได้ผม่ไกเลอะไรอีกอะไรให่อะอ่ะอ่ะผีแดงร่อยนะทนนี้ไม่ต้องสบกเหมือนี่ไปครับอันนี้อ่ะอันนี้อชิคกี้ยาอร่อยเลยอร่อยไหมอร่อยบบบ้เินเินได้ครับเบินได้อไม่กังวลพ้อไม่กัลพ่อ

ต้องหูไม่ได้ต yeah. ิก้วปอร่อยใม่ไมอ่ะอร่อยิ้มันยิดดมากเลยอร่อยมากอร่อยย้าย้กลัวไอ้นมีหน่งไว้ไหมห้ิมค่ะหนิที่เนี่ย不ย他也有 อันนี้กินได้อัไม่อันไม่กอนดอ้รไม่มีขีบา้าะมีบา้าเล้ลเย打了药了你还吃要死了อันนี้ผ่ายังไม่ตัวตัวเล็กตัวนี้กินได้มั้กินได้ตัวนี้กิไไไนได้หรอกินได้กินได้ไม่ตรงรังไม่เป็นไรหวานมากกินยิ้ไม่กินเหรอกินีหรออ่ะออปิดริามากทหรอมาก มีใบกิ๊บโอ้ย่าวส็งขแข็เอ้ยอันนี้แะใช่ไหมาาวมะเที่ร้านสเต็กตัวพ่อเป็นกระชกันรู้เขาว่าเป็นจริง้วสเต็กใช่นใหญ่ก็มันกินี่อ